โครงสร้างโกดังสำเร็จรูป เริ่มต้นที่ตารางเมตรละพันสองได้อะไรกันบ้าง สมพงษ์พาไปดูครับ แปรผนังครับผม สิ่งที่ท่านจะได้ต่อมาครับ จั่วเหล็กกล่องกัลวาไนซ์สองคูณสี่ครับ แบบเบิ้ล พร้อมเพจเจาะรูทาสีเรียบร้อยครับ ต่อมาเป็นเสาด้านหน้าครับ เหล็กกล่องกัลวาไนซ์เหมือนกันครับ สี่คูณสี่ เชื่อมเพจเจาะรูให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมไปประกอบหน้างาน ต่อไปครับ เป็นเสาด้านข้างนะครับ เหล็กกล่องกัลวาไนซ์สองคูณสี่ครับ ทาสีเจาะรูเพจเรียบร้อย เสานี่ระยะเบเราจะให้ไปที่ทุกสองเมตรนะครับ ต่อไปครับ โครงเกล็ดระบายอากาศครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ใส่กี่ตารางเมตรก็ได้ครับ บอกเรามาเราทำให้เลยครับ เชื่อมเรียบร้อย พร้อมยึดน็อตนะครับ อีกอันหนึ่งครับ โครงถักสำหรับกันศาสตร์ครับ ที่ท่านจะได้ไปต่อไปครับ ชุดน็อตสตัดต่างๆ ที่เอาไว้ยึดกับโครงสร้างครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตตัวเมียน็อตตัวผู้แหวนพุกเคมี เรามีแถมไปให้หมดครับ และนี่ก็คือ โครงสร้างสำเร็จรูปที่ท่านจะได้ครับ เริ่มต้นที่ตารางเมตรละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ บอกเพียงแค่ขนาดความกว้าง ความสูง และความยาวมา เราจะทำราคาให้ท่านครับ